สวัสดีครับผมช่องโกโก้ไลท์นะครับ ตอนนี้เรามาที่เขาเหลียงซานนะครับผมเนาะ เขาเหลียงซานที่เพชรบูรณ์นะครับ ผมจะเป็น นู่นครับจะเป็นจุดสูงๆนู่นนะเดี๋ยวผมเราจะพาขึ้นไปนะครับผมเนาะไว้เจอกันระหว่างทางนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด รับนักท่องเที่ยวขึ้นไป ข้างบนนะครับ ก็จะมีรถรับส่งเนาะ ก่อนทางขึ้นก็จะมีจุดให้ซื้อตั๋วก่อนนะครับผม
ถามเยอะเลยถามว่าโดนอะไร
ทำไม เดินยิงเด้อ จับเด้อ
อ่าระหว่างทางขึ้นไปนะครับผม
เป็นอันนี้จีนนะ เป็นที่สัญลักษณ์ไม่เป็น
โรงเหล้า เหลียงซานครับข้างล่างเป็นโรงเหล้าด้วยนะ
นี่
เราตัวเนี้ยเราอ่ะ
เหมือนวิทยายุทธหนังจีนนะฮะหนังจีนนะครับ ล่อขึ้นหนึ่งเงินใต้ล่อ ครับ
ที่เขาไม่ให้เราขึ้นเพราะว่าไม่ชำนาญรถจะตก
ใช่แล้วมันสูงมาก
สูงมากนะผมนะ
เนี่ยต้องเขาเต็มเขาไม่ให้เราขึ้นหรอกเราขึ้นไม่ได้หรอก
โอ้โห
โอ้พี่ต้นดูข้างล่าง
ดูสร้างทางชันมากนะครับผมนะ เอฟ ซี
ดูดิผมยังลื่นอ่ะ
มัน มันเสียวเหลือเกิน
นี่นี่ฝั่งลงค่ะเขาเนี่ย มันลุกไม่ได้
เห็น
โคตรสูงเลยเจ๊
โอ้
ถ้าใครหล่นจากรถไปนี่ซวยเลย
ต้องไปกับจักรยานขึ้นได้ไหม แค่นี้ก็จะร่วงอยู่แล้ว ใครเป็นคนคิดนะ
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงด้านบนแล้วนะครับผมแล้วก็ รถที่เราขึ้นมาก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นรถกลับนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวพวกเรายังจะพาไปชมนะครับผมเนาะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด อะไรเนี่ย ติ่มซำนะครับผมเนาะขายติ่มซำ ซาลาเปาขนมจีบนะครับ
หางบัตรตรงนั้นไปไหนครับ
นี่ฝั่งนี้
นี่ก็เป็นเกาลัดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปด้านบนกันนะครับ จุดตรงร้านกาแฟนะครับผม
พ่อพ่อผมเห็นพ่อผมไหม
นู่นล่าง
เราก็ได้ตัวนี้มานะครับ เวลาถึงคิวเราตัวนี้จะเป็นจะมีเสียงขึ้นมานะครับผม
มันจะมีเสียงค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผมนะ สองแก้วนะครับ ของน้องปอนหนึ่งแก้วของผมหนึ่งแก้วเนาะ
อันนี้คืออะไร
ที่เราสั่งคือเป็นวานิลาลาเต้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะครับผม เป็นจุดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
มีตากล้องด้วย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คนเริ่มขึ้นมาเยอะนะครับผมเนาะ ขึ้นมาชมวิวมาถ่ายรูปนะครับ มองไปไกลๆตรงนู้นนะจะเห็น กังหันลมนะครับผมของเขาค้อนะครับ โอเคตอนนี้ลงลงมาด้านล่างแล้วนะผมเนาะ ตรงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ
เพชรบูรณ์นะครับ